เฮ้ยเดี๋ยวคุณผู้ชมครับดูดูตรงนี้โอ้โหโอ้โหตัวอะไรวะเนี่ย มันอะไรทำไมมันอลังการงานสร้างเลยขนาดนี้เอาแล้วผมก็ขอกล่าวสวัสดีทุกคนด้วยเลยครับผมอยู่กับผม Rivth28 นะครับก็วันนี้เรามาอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ FreeLand นะผมนี่ครับเป็น Minecraft Version หนึ่งจุดแปด ขึ้นไปให้ผมคลิกตรงนี้ก่อนครับเป็นคลิกซ้ายนะไม่ใช่คลิกขวานะครับอันนี้เป็น Minecraft Version หนึ่งจุดแปด ก็อย่างที่บอกไปนะฮะอ่าดีวิธีสมัครคือมันจะต่างจากเซิร์ฟเวอร์อื่นเว้ยมันจะเป็นช่อง craft ขึ้นมาให้เราแบบกดกดไปไว้มันเป็นเหมือนช่อง craft คิดภาพออกปะมันจะเป็นทั้งหมดเก้าช่องใช่ไหมครับแล้วก็จะเป็นเลขหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกจิ้งจกไม่ใช่เจ็ด แปด เก้านะครับแล้วก็ เขาให้เราใส่รหัสสี่หลักนะครับผมนี่นะครับจะใส่อะไรก็ได้หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับแต่ว่าไม่แนะนำหนึ่ง สอง สาม สี่ครับผมมันเป็นรหัสที่ง่ายม่วงนะครับ อันนี้คือรายชื่อ staff ฮะแล้วก็นี่คือ Facebook ของแอดมินครับ นะครับก็อยากติดตามก็ไปติดตามกันได้ฮะนะครับ อ่า staff เนียนี่ครับ staff นนท์เนี่ยผมซันครับโทนัฟ <laughs> เดี๋ยว เอามาทาอะไรอันนี้คือ staff เตยครับ staff มิกฮะ เจลิสขออ่านว่าเจลิสอ่ะชื่อเฟี้ยวดีครับมอสก็ว่างอยู่โพลิสก็ว่างอยู่ครับผมนี่ครับ ว่างสามตำแหน่งเลยฮะ สนใจติดต่อ FanPage นะแจ๊ะแจ๊ะแจ๊ะเดี๋ยว ใช่เลยครับอันนี้คืออ่าแลกไข่แคทครับผม นำ dragon egg มาแลกเป็นอ่าแคทนะครับไข่แคทไว้สำหรับแลกของฮะ อันนี้คือ dungeon นะครับ กฎของเซิร์ฟเวอร์นะครับ อันนี้เป็นประตูนรกครับ เปิดทุกๆวันเสาร์อาทิตย์ครับผมใต้ของตกครับแล้วก็ใต้ของตกเหมือนกันฮะเดี๋ยว อันนี้กลุ่มพูดคุยเซิร์ฟคลิกเลยผมเซิร์ฟเวอร์นี้ให้คลิกซ้ายผมดีครับนี่นี่ฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเพจเซิร์ฟคลิกทำไมมันขึ้นอ่า permission access access อะไรสักอย่างครับผมก็ไม่ต้องไปสนใจมันครับเรามาเปิด Ender Chest ดูครับ เดี๋ยวเปิดไม่ได้ปะเอ้ย what the fuck ทำไมเปิดไม่ได้ครับคลิกนี้ได้นะแต่เปิด Ender Chest ไม่ได้ why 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 คู่มือครับ อ่าเราไม่มีของอะ จากที่จับสัตว์คลิกครับผมรับอะไรฮะเดี๋ยว Ender Chest นี่ก็คลิกอะไรก็เปิดไม่ได้เลยครับผมเนี่ย dungeon ดูแล้วอ่าบินฟรีคลิกอ่าตอนนี้ผมสามารถบินได้นะครับผมแล้วก็ supply สองอ๋อมาครับเอามาอันไหนไม้วะสิบเจ็ด สิบเจ็ด คิด wood อ่ะเอามาครับผมเรามาลองอ่านอันนี้ดูดีกว่าครับผมผมอยากอ่านนะ เป็นแบบเด็กไทยที่นิสัยดีคู่มือครับผม อ่ะเปิดไหมครับ คู่มือได้มาแล้วฮะ คู่มือสัตว์เลี้ยงครับแล้วก็อันนี้เป็นกฎของเซิร์ฟเวอร์ครับ ดูกันฮะดูกัน กดอ่ะจบเลยครับเป็นไงเร็วไหมล่ะรอเล่นรอเล่น อ่ะห้ามสร้างบ้านลอยฟ้าห้ามทำวงจรห้ามพูดคำหยาบเดี๋ยวห้ามทำวงจรแหละครับ แล้วใต้ตีนผมนี่คืออะไรอียังวะอุ้ยนะครับ โอเคฮะแล้วก็ห้ามพูดคำหยาบห้ามขอ โอ พี นะครับห้ามโปรโมทเซิร์ฟอื่นนะครับห้ามฝัดข้อความรัวๆห้ามทุบบ้านคนอื่นครับห้ามโปรไม่ว่าอะไรก็ตามห้ามถามมากให้ถามพอดีพอดีฮะหน้าต่อไปด้วยล่ะ โอ้ยเยอะขี้เกียจอ่าน นะครับแล้วก็นี่เป็นคำสั่งสัตว์เลี้ยงต่างๆก็สามารถมาเช็คดูได้นะครับแต่ผมไม่ดูนะแต่ผมไม่ดูตอนที่เราจับสัตว์มาแล้วกันฮะ ของฟรีทุกๆหนึ่งชั่วโมงครับ เงินสองร้อยเกมทุกๆหนึ่งชั่วโมงครับรับมาเลยฮะตอนนี้นี่มีเงินทั้งหมดสองร้อยสิบบาทครับนี่เป็นไงดูเหมือนรวยปรับปรุงแจกเพชรครับ ไม่ได้เลยฮะ แอปเปิลทองทุกๆหนึ่งชั่วโมงครับเดี๋ยวคลิกไม่ได้ได้เลยฮะ กล่องสุ่มฟรีทุกๆหนึ่งชั่วโมงครับมีอะไรบ้างวะสุ่มดูครับได้อะไรฮะโอ้โหขอให้ได้เพชรแบบว่าหกสิบสี่อันอะไรประมาณนี้หรือไม่ก็แอปเปิลทอง enchant ก็น่าจะดีนะฮะ Rotten Flesh อะไรไว้ทำอะไรวะ Regenerator Tier สองอ่ะ Cranted Weapon อ๋อไว้แลกอาวุธได้ให้ผมน่าจะเป็นออกของแลก quest นะครับ อันนี้เป็นโปรเจกต์สามสิบคูณสามสิบทุกๆสามวันนี่มันหลอกลวงนี่มันหลอกลวงประชาชนปะเนี่ย นี่บอกทุกๆหนึ่งชั่วโมงครับแอปเปิลทองเลิกแจกแล้วครับ เลิกแจกอะไรที่ผมยังได้อยู่เลยเนี่ย อุ้ยนะครับ อ๋ออันนี้คือเอาอีกเดี๋ยวเพิ่งกระตุก อันนี้คือไข่ warp master อ๋อนี่คือเป็นอ๋อที่ warp นะครับมี warp ไปอ่อที่ free zone free zone สอง free zone สาม free item ครับผมแล้วก็ อ่า พี วี พี ครับแล้วก็ dungeon หนึ่ง dungeon สองสามสี่ห้าหกจิ้งจกจะไส้อีกแล้วครับผมก็ยังไม่ไปฮะอันนี้คืออะไรวะ kit armor คลิกเลยครับอ๋อรับรับฟรีเกราะฟรีไว้นะครับมีสีม่วงของฟรีห้ามจำหน่ายผม สำหรับคนที่จำหน่ายก็คิดว่าเอ้ยอย่าคิดเลยครับว่าจะมีคนซื้อ protect ฟรีให้ผมผมรับมาแล้วอะ protect ฟรีอยู่ไหนกัน จะรับของฟรีนี่ต้องรับเลยนะครับ แต่รู้ว่าแอดมินลืมเอาออกไปวะ ไม่แน่ว่าแอดมินอาจจะลืมเอาป้ายนี้ออกไปก็เป็นได้ครับคุณผู้ชมครับ เอาลงมาด้านล่างดีกว่าอันนี้ป้ายอะไรวะคำเตือนอ่าห้ามยิงปืนหรือยิงธนูใน spawn นะผมเนี่ยครับไม่งั้นจะเคลียร์ของทั้งตัวและห้ามโวยวายครับนี่ อันนี้คือคำสั่งของแต่ละยศครับ อะไรวะ อันนี้คำสั่งยศ member วี ไอ พี นี่มองไม่เห็นเลย ช่างมันแล้วกันเอาเป็นว่ามาดูเองแล้วกันนะครับผมอันนี้คือของฟรีสองด้านเลยวะอ๋ออันนี้ดูแล้วครับ อันนี้คือ item ครับผม item ฟรีฮะมีดาบเปล่าอ๋อมีนี่ว่า นี่ครับเรามีดาบอยู่ฮะในดาบฟรีเป็นไงเหมือนดูดีนะครับ มีแอปเปิลทอง enchant ด้วย มันจะมันจะ enchant เพื่ออะไรวะกินแล้วแข็งแรงขึ้นเลยครับกินแล้วพังของในตัวพังยากเลยก็ไม่ใช่เนี่ยฮะ อันนี้คือ sell item ขายของต่างๆครับผมมีอะไรบ้างครับ มีรับซื้อถ่านรับซื้อเอ่อ iron ครับ gold ingot นะครับผม diamond นะฮะ เอกนู่นนี่นั่นมากมายผมก็สามารถมาเลือกขายกันได้ผมมากมายเลยฝั่งนี้ก็มีนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นของฟาร์มนะฮะแต่ว่าแอดมินนี่เอาป้ายออกไปไหนแล้วก็ไม่รู้ครับผม เอ้ยไม่ได้เอาป้ายออกดิเอารูปภาพออกครับอันนี้จะเป็นร้านขายครับผมเช่นอ่ะเป็น Nether Star สองอันแสนห้าเลยเหรอ โอ้โหนี่ขายบ้านขายอะไรไปทิ้งเลยนะครับแล้วก็มาซื้อ Nether Star เฮ้ยเดี๋ยวจะเพิ่งกระตุก มันคืออะไรวะกระสุนม่วงจักรเลยครับ ไอ้บ้าเอ้ยมีมีอะไรโอ้โหเซิร์ฟเวอร์นี้มันดูอลังการดีนะฮะ แชะถ่ายรูปไป นะครับผมอันนี้คืออะไรครับผม ว่าไปกล่องงานวัดแจกของ rare แล้วแต่แอดจะเรียก กล่องงานวัดล่ะ นี่คือกล่องงานวัดเลยครับโดนเลยดีออก ไม่เจ็บด้วยผมเป็นไงโหดปะล่ะนะครับผมอยากจะ jumper โดดไอ้กระโดดกระชากมิติ เราบินได้นี่ว่า quest ครับ อ่าอันนี้มีด้าน quest ครับ warp zone แฟนผมจะทักมาอะไรตอนนี้วะเดี๋ยวครับ dungeon ฮะ อันนี้ก็คือทางที่เรามาใช่ไหมเราจะไปทางด้านอ่า quest ก่อนนะผมคุณผู้ชมครับ อ่า อะไรวะทางข้างหน้าเป็น quest ครับผมและทางนี้ล่ะ donate นะครับ donate นะผมแลกของ cash ได้ที่นี่เลยครับผม มาดูกันนะเอาย่ามาแลกได้คู่มือการเติมเงินนะผมเอามาดูหน่อยดีกว่าฮะ นี่ครับผมสำหรับคนที่อยากรู้รายละเอียดเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับผมแล้วก็รายละเอียดต่างๆเนี่ยกดดูคอมเมนต์ได้ไม่ใช่คอมเมนต์ดิ อ่า description ด้านล่างเนี่ยผมอันนี้คือเว็บช็อปครับ เซิร์ฟเวอร์นี้เป็นระบบเติมเงินอัตโนมัตินะครับผมอ่าเนี่ยเติมได้สบายเลยนะครับ เซิร์ฟเวอร์ถามว่าคนเยอะไหมก็นิดหน่อยนะประมาณนี้ประมาณยี่สิบกว่าคนนะผมบวกๆนะฮะ ยี่สิบคนบวกลบคูณหารนะผมอันนี้คือการ shop ครับมีปืนขายด้วยฮะ นี่เซิร์ฟเวอร์นี่ปืนเยอะนะครับบอกเลยผมแล้วก็มีปืนแบบว่า Legendary แล้วก็ปืนต่างๆมากมายเลยผมให้ท่านผู้ชมเนี่ยเลือกซื้อได้นะครับ แล้วก็ทางด้านนี้ก็จะเป็นคู่มือการเติมเงินนะฮะ อันนี้เป็นพวกดาบเลยฮะเป็นดาบเป็นชุดเกราะอะไรก็ว่ากันไปธนงธนูเป็นเอ้ยหัวอะไรวะ master admin เป็นหัวหัวแอดมินนะ เฮ้ยนะครับอันนี้อะไรวะเป็น quest เหรอครับใช่ไหม โอ้แมรี่การ์ดนะผมนะครับ อืม อันนี้ก็คือ quest ต่างๆที่ท่านผู้ชมเนี่ยสามารถเลือกทำกันได้นะครับมีมีตามนี้เปล่าวะ ใช่ไหม เดี๋ยวอยู่ไหนวะ เฮ้ย what the fuck what the fuck say งิ้ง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 เอ้ยอ๋อนี่มันมี quest ครับคุณผู้ชมครับ นี่นี่นี่คือ quest ที่ตัดไม้ครับผม นี่นะครับจะได้นี่ให้ผมขวานเพชรกันไดญาติฮะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นที่ขุดดินต่างๆก็จะมี quest หลบอยู่ตามนี้เลยครับตามมุมตามมุมตามนู้นตามนี่นะฮะนี่นะครับสามารถมาเลือกทำ quest กันได้ครับผมอันนี้คือ quest แต่งงานเลยครับหรือว่าโบสถ์แต่งงาน หรืออะไรหรือตะไบนะฮะ ดูก่อนครับหลวงพ่อเดี๋ยวอันนี้เป็นที่แต่งงานแน่นอนครับคุณผู้ชมครับถ้าเกิดมีเสียงอ่าลมเข้าไปในไมค์ก็ขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะฮะแล้วก็อะไรวะ ผมพูดเร็วไปก็ขออภัยท่านผู้ชมมาณที่นี้ด้วยนะครับผมอันนี้กล่องอะไรวะ กล่องเก้าอี้ดนตรีเหรอเอ้ยเจอ gold nugget โดเลยครับโดมาไม่ต้องถามอะไรมากมายครับ แล้วก็นี่นี่จะไปทางที่เรามาตอนแรกนี่หว่าครับผม อ่าไป ว้าว ง่วงเฮ้ยนะครับอันนี้คืออาวาร์ปอะไรวะ พี วี พี อ่า พี วี พี ทางนี้อ่ะ Enchant ไม่รู้ว่ามั่วไปมั่วๆเลยฮะอันนี้คือที่ Enchant นะผมรับ อี เอ็กซ์ พี ฟรีครับ มี lapis เปล่าโอ้โหไม่มี lapis ได้ด้วย อะไรวะเฮ้ยดีครับทำไมไม่มี lapis จ้ะเราบินขึ้นมาด้านบนครับผมมีอะไรครับ เพื่ออะไรฮะเพื่ออะไร มันเหมือนกันเปล่าวะ มันก็เหมือนกันนะเว้ยแล้วทำไม สำหรับคนแบบยศสูงใช่ไหมแบบมีบินอะไรประมาณนี้แบบว่าไม่อยากเข้ารูล่างก็เข้ารูบนได้เลย โอ้ยพูดถึงพูดถึงรูเลยนะครับ อันนี้คืออะไรหุ่นยนต์เลยครับ เฮ้ยมันกระตุก มันยังกับหุ่นยนต์เลย <laughs> นะครับเราลองเปิดประตูเข้าไปดีกว่าฮะ มันคืออะไร คืออะไรทำไมผมเหมือนติดเลยฮะ ลองขึ้นไปครับ เปิดครับ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวออกไม่ได้เดี๋ยว Help me please help me please spawn ก่อนเลยครับ เราสองวิอ่าสองวิดิ อ๋อ fuck man เราวิ่งไปด้านเอ้ยเราบินไปด้านหน้าก่อนฮะ บินบินบิน ระหว่างนี้ก็ดูเห็ดมาริโอ ดูคนแล้วซอมบี้ตามผมทำไมวะ มันเหมือนมองหน้าผมแล้วก็ตามเลยนะครับ อันนี้ดูแล้วเมื่อกี้ เราไปติดอยู่ในหุ่นยนต์บ้าๆนี้นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นอ่า warp สร้างบ้านสองครับ จริงๆเราไม่ต้องมา warp ตรง ตรงนี้ก็ได้นะฮะ เราไป warp อีกที่หนึ่งที่มันเป็นป้าย warp เลยครับ อันนี้คือไปไหนวะ พี วี พี ใช่ไหม อะไรของมันวะ เฮ้ยไม่ได้เรื่องเลยครับผม อันนี้คืออ่า fishing นะครับ ตกปลากันไหมไม่ตกมีอะไรป่ะ เดี๋ยวครับอยากสู้กันเหรอไปเลยนะครับยังไม่ไปฮะนะฮะโอเคครับผมคุณผู้ชมครับ เราไปดู dungeon ก่อนดีกว่าฮะ ถึงของเราจะมีโหดไม่มากก็เข้า dungeon กากๆก่อนแล้วกันนะผม สวัสดีครับ วิ่งไปแบบเฉยๆเลยนะครับ อ่าเอ็นชาอ๋อ ender chest ใช้ได้นี่หว่าแลกเงินคอนครับ หนึ่งพันคอนเป็น หนึ่งพัน คอนอย่างนี้นะครับ แล้วก็ อ่าอะไรพาสปอร์ต max level ห้าพันเลย มีเงินอยู่ ห้าสิบ บาทนี้ซื้อได้ไหมฮะ pet storage pet storage จริงๆ น่าจะมีสัตว์เลี้ยงนี่ครับ แต่ว่าบ้านเราจนครับ ไม่เป็นไรฮะ เราไม่ว่ากัน dungeon level หนึ่งถึงห้าครับผม ซึ่งเราต้องไป dungeon level หนึ่งถึงห้าก่อนฮะ อ่า ด้านในนี้ก็จะเป็น boss item แบบไว้แลกของเป็น quest อะไรประมาณนี้ครับผมก็ สำหรับคนที่ลง dungeon แล้วก็สามารถมาทำ quest กันตรงนี้ได้นะครับ Head Seller อ๋อ นี่คือขายแบบขายของใช่ไหม gun shop อ๋อบาว store อ๋อ อันนี้มันเป็นที่ขายของสำหรับพวกบอสครับ โอ้ นี่ฮะ เฮ้ยจริงๆมันมีของบอสก็มีนะ ของที่แบบว่า drop มาจาก dungeon อะไรประมาณนี้ครับ เราไป dungeon level หนึ่งถึงห้าก่อนดีกว่าครับคุณผู้ชมครับ ทางนี้ครับผม บินมาฮะ แล้วจะเข้าทางไหนวะไอ้บ้าเอ้ยนะครับ เอ้ย ทางนี้เหรอ ไม่ใช่ ไม่ใช่ ทำไม เหตุใดเธอต้องไป dungeon level หนึ่งถึงห้าเดี๋ยว เดี๋ยว dungeon ถ้าเกิดไปไม่ได้นี่ เดี๋ยวเราจะไป warp ทางนั้นแทนเลยนะฮะ dungeon level หนึ่งถึงห้าเนี่ยวะ What the hell นี่ครับเดี๋ยวไม่ไม่เป็นไรครับผมเรากลับ spawn ก่อนดีกว่าครับ กลับมาครับกลับมานะฮะจากนั้นก็ทำการเออ เดี๋ยว warp ตรงไหนวะเดี๋ยว warp กดของเซิร์ฟเวอร์อืม นี่ warp อยู่ไหนวะเดี๋ยวเมื่อกี้หาไม่เจอแล้วไอ้นี้เปล่าวะ เฮ้ยคุณผู้ชมครับไอ้ทาง warp มันอยู่ไหนวะที่มันมี warp รวมๆกันเดี๋ยว ผมขอเดินหาอีกสักรอบนึงก่อนครับ dungeon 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 สนใจติดต่อนะแจ๊ะแจ๊ะเดี๋ยว เฮ้ย ตอนแรกเรายังเจออยู่เลยครับ เดี๋ยวนะ ทางนี้ปะวะทางนี้วะ อันนี้จากที่จับสัตว์บินฟรีคลิกครับ คู่มือ อ่าทางนี้เปล่า เพจเซิร์ฟเว็บไซต์ของเซิร์ฟ เว็บไซต์ล่ะ เห็นไซต์กันทุกเซิร์ฟเลยก็เสียวกันทุกเซิร์ฟดีครับ ของฟรีแอปเปิลทองไม่แจกแล้ว โปรเจกต์ อ่า blah blah อ๋อ นี่อยู่นี่ Warp Master set home ไว้นี่ได้ไหมฮะ เซตไว้เลยครับ เยี่ยม เซตไว้หน้า Warp Master นะครับ free zone หนึ่งไม่ไปครับ เราจะไป free item ฮะ หนึ่งชั่วโมงนี้เราเราไปไปแล้วนี่ว่า free item นี้ไปมาแล้ว พี วี พี เดี๋ยวค่อยไปครับ ไป dungeon level หนึ่งกันครับ มา warp ทางนี้ง่ายดีฮะ ตีก่อนเลยครับ เรามาเก็บเลเวลกันดีกว่าฮะ ตอนนี้ก็เลเวลห้าร้อยแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ยุ่งอะไรเนี่ย ยุ่งอะไร ยุ่งอะไรฮะ ยุ่งอะไร เอา slime ก่อนเลยครับผม ตีตีอุ้ยปวดหลังปวดหลัง อ่า เยี่ยม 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 ตีแล้วได้อะไรวะ เดี๋ยว โอ้ drop ดีนี่ครับผม drop อะไรวะ ไอไอ gold nugget นะผม drop เป็นหนึ่งคอนมาใช่ไหมเป็นคอนคอนไปนะครับ ขอตีมันอย่างนี้ฮะ อาจารย์สัตว์เลี้ยงไม่ slime ดีเปล่าวะ เดี๋ยว ผมไม่รู้อะไรตัวเลย อ่ะได้เงินเลยครับ เอา เอา slime ไม่ขายด้วยได้ไหม เดี๋ยวเอา slime ไม่ขายด้วยได้นะฮะโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ยยิงเยอะกันไปแล้ว ยิงเยอะกันไปแล้ว เดี๋ยว โอ้โอ้ god โอ้ god โอ้ god เดี๋ยวนี่แน่เดี๋ยวตีตีนี่ครับตีตัวเล็กตัวเล็กตัวเล็กอ่าได้เป็นสัตว์เลี้ยงเลยครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวหนึ่งหนึ่งเดี๋ยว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 ตาย กินก่อนนะอ๋อเยี่ยมเยี่ยมเอาเดี๋ยวมาเด้มาเด้ให้มันยิงกันเองด้วยครับคุณผู้ชมครับผมหลบก่อนฮะให้มันยิงกันเองครับ ให้มันยิงกันเองฮะนี่ครับเรามานี่ฮะ เลือกสายเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาวิ่งหนีกันได้ไหมวิ่งหนีกันวิ่งผ่านทางนี้ไปก่อนฮะ วิ่งผ่านจะไม่ผ่านแล้วเดี๋ยวโอ้ขอทำใจแป๊บนึงโอ้เดี๋ยว โอ้ my goodness เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะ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  เอานี่ก่อนเลยเอานี่ก่อนเลยเอานี่ก่อนเลยตายตายเฮ้ยอืมอืมอืม เดี๋ยวเดี๋ยวตีตีให้ผมหลบด้วยฮะต้องหลบด้วยครับโดน slime ตีด้วยฮะแล้วหลบมาทางนี้ก่อนดีกว่าครับผมโอ้โหทางนั้นก็มีซอมบี้เดี๋ยว โอ้ my goodness โอ้ my goodness เดี๋ยวโอ้ my goodness เดี๋ยวแป๊บนึงฮะตกไปแล้วตัวหนึ่งครับอุ้ยเดี๋ยวโอ้โหแรงโหดจัด เดี๋ยว แล้วเราจะเอาของตรงไหนดีเนี่ยขวานฟรีเดี๋ยวโอ้โหโหดจริงอะไรจริงไงครับ เฮ้ยทำไมมันโหดจังวะ นี่มัน dungeon level หนึ่งนะเว้ยนี่ครับตะลุย dungeon นี่เราคิดว่าเราอาจจะไม่ไหวนะครับ ดาบแม่ง damage กากมากเราไปหา quest ทำดีกว่าไหม sell item ไม่ทรงไม่ sell แม่งเลยฮะ อ่า เดี๋ยว ไปดูทาง dungeon นี้เอ้ยทาง quest ดีกว่าว่ามันมีดาบอะไรแรงๆไหมฮะ quest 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 ผมขอไปดูแบบว่า quest ที่มันทำง่ายๆแล้วก็มีดาบที่ damage แรงกว่าไอ้พวกนี้นะฮะ ชั้นเนี่ยนี่บวกมาสามเองครับผม อันนี้คือการ shop cash shop ไปเดี๋ยวปืนอะไรวะ มีใครเขาใช้ปืนอะไรกันเนี่ยนะครับผมเดี๋ยวขอเดินดู quest ก่อนฮะ quest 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 ฟาร์มไม่ทำเว้ยไปดูว่ามีอะไรดีๆทำครับ ดูกันฮะมีอาวุธเปล่า อ่าอาวุธอาวุธไม่มีว่ะ enchant apple apple enchant ครับ มีดาบไหมเนี่ย นี่มัน quest ฟาร์มไม่น่าจะมีอะไรฮะ อ่าทางนี้จะเป็นอะไรครับ cake shop แมรี่การ์ด อะไรวะ เฮ้ย ทางไหนดีวะเนี่ยเดี๋ยวบินบินได้เปล่าบินได้ดีครับทับไฟได้ไหม ทับไฟไม่น่าได้ครับผมโอ้ยไฟได้เหรอไม่ใช่นี่หว่าไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ก็ไม่เป็นไรครับ เรามาดูทางด้านนี้ครับผม ของในตำนานฮะตำนานอะไรวะ ทำไมสามพันโอ้โอ้ god โห god โห god ไม่ได้ไม่เป็นไรครับผมก็เป็นเอาไปกดอัดหยุดอัดถ่ายทำไมวะเนี่ยทับ home ใหม่ครับ สองวิครับสองวิ ดันจง dungeon เดี๋ยวเราไปดู dungeon โหดๆหน่อยดีกว่าครับไปเอ่อ dungeon สองครับ ดูความโหดของ dungeon สองกันฮะว่ามันจะโหดขนาดไหนครับ ตีตีตีครับ เดี๋ยวสิบเจ็ดคิดดูดิอุ้ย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 เดี๋ยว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 แป๊บนึงดิแป๊บนึงดิเฮ้ยเดี๋ยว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 แป๊บนึงแป๊บนึง เลเวลสิบเจ็ดครับโคตรโหด ขอไปดูเลเวลต่อไปดิอันนี้อ่าเลเวลสามครับผมสี่สิบถึงหกสิบครับ ไปทางสีฟ้าหรือแดงดีนะทางสีน้ำเงินแล้วกันนะ อ่าอ่าอ่าปะทูเออไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ใครอยู่ในเข่งเข่งเข่งปะทูเน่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 มีใครอยู่เปล่าวะ นี่เสียงสลามตัวน้อยของเราครับ ถ้ามีรหัสจากเปลี่ยนรหัสต้องพิมพ์เอ้ยต้องตอนเข้าเซิร์ฟพิมพ์อ่า reset pin ครับผมนี่ครับ เข้ามาดีครับ อยู่ในทางไหนวะ เดี๋ยวจะบอกนะมันบนที่เดิมนี่ไม่เอานะนะครับ <laughs> ทำไมทางมันดูงงงวยจังนะฮะเดี๋ยวเราลองไปทางนี้ดูดิ ทางอะไรวะ เฮ้ยทางนี้เราเราออกมานอกทางเลยฮะอาจจะเจอสิ่ง fuck you fuck you คือ fuck you คือ อันนี้ทางตันเปล่าวะ อย่าตันนะ เฮ้ยไม่ตันเว้ยเอาเว้ยเอาเว้ย เอาเว้ยเอาเว้ยเฮ้ยเราเจอแบบว่าเจอมุมเลยฮะมุมอับครับ ช่องอะไรวะเนี่ยแม่งวนไปวนมาฮะ fuck that fuck that fuck that ถ้าเกิดแม่งเจอทางตันนี่ผมกลับ spawn เลยฮะจริงๆเราน่าจะเดินไปตามทางสีน้ำเงินเลยครับ มัน fuck you อ่าเซิร์ฟเวอร์นี้เนี่ยเขาบอกว่าเปลี่ยน skin ก็ทับ skin นะผมแล้วก็ตามด้วยชื่อ skin ครับเรามาลองดูฮะ skin รีเทสยี่แปดเป็นเบาเป็นเบา ไม่ได้เหรอวะ อะไรเนี่ย skin ทำไม skin ไม่ได้คุณผู้ชมครับช่างแม่ง โอ้โอ้ god เดี๋ยวไปอ่าอันสุดท้ายเลยเลยกันนะผม dungeon level อ่าห้าครับดูกันนะว่าโหดจะขนาดไอ้มันจะโหดขนาดไหน เราจะผจญภัยไปกับตัว slime น้อยนะครับ <laughs> slime น้อยนี่มันช่วยอะไรได้มากมายเลยนะฮะ โดดเลยโดดมา มันดูมืดมืดยังไงไม่รู้นะฮะ วันนี้ครับเดี๋ยวเราจะรอให้มันติดนี่นะครับ เอาขึ้นอยู่บนนี้ดีกว่า นี่นี่นี่เป็นไง เป็นไงน้องพี่นี่ระดับนี้ไม่มีพลาดนะครับ โอ้โอ้โอ้เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะตีไปให้ผมตีไปให้เลือดเท่าไหร่วะเนี่ย เดี๋ยวไม่รู้เราเราจะลองตีมันไปเรื่อยๆอย่างนี้นะครับเตะเตะสองตัวนี่แหละ แวมไพร์อ่ะแวมไพร์แล้วไงวะ แวมไพร์ก็ตายได้นะครับ อุ้ยอุ้ยเดี๋ยวมันเยอะเกินไปปะเนี่ยมันมาสามตัวสี่ตัวเลยครับ โอ้ my goodness โอ้ my goodness คุณไม่มีวันฆ่าผมได้ครับ โอ้เบเบ อ่า อ่า fuck man ลงมาประมาณนี้ครับผมอาจจะโดนหลอยตูดได้นะครับสอยตูดเดี๋ยวจะเพิ่งสอยตูดผมนะครับตีมันติดใจแมงมุมแล้วตีตัวนี้ครับ ตัวไหนติดใจแมงมุมก็ตีมันเลย ตัวไหนติดใจแมงมุมก็ตีมันเลยไม่ใช่ตีผมไม่บ้าเลยนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปอ่า พี วี พี ดีกว่าครับผมสำหรับคนที่ชอบเซิร์ฟเวอร์แนวเอ่ออ่าอะไรวะเซิร์ฟเวอร์ประมาณนี้ก็สามารถเข้ามาเล่นกันได้นะครับ แต่แม่งโหดจริงอะไรจริงว่ะต้องโหดจริงๆครับผมสำหรับจะเล่นเซิร์ฟเวอร์นี้ได้นะครับ พี วี พี เหงานะครับมาเป็นการท้าทายที่แบบว่าเจอเจอคนเจอคน ได้เดี๋ยวจับไอ้นี้เป็นสัตว์เลี้ยงดีเปล่าวะ ยังไม่เห็นเราครับ ยังไม่เห็นเราฮะ ตายตายตาย ตายตายดิมันไม่มันไม่โดนตีปะทำไมผมตีมันไม่โดนนะเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเข้า เฮ้ยนี่มันโดนตีไม่เป็นไร เอฟ ซี จี นี่ แอดมินนี่ว่าโอ้โหเดี๋ยวอะไรอะอุ้มเลยตุ้มหน้าแตกเลย ทำ back ได้เปล่าวะ ไม่ได้นะครับโอ้โหอะไรเนี่ย no permission มาได้ไม่ได้ต้อง เรารู้ว่าเราสู้เขาไม่ไหวเอาไม่เป็นไรไป dungeon หนึ่งใหม่ก็ได้ <coughs> นี่นะนี่ทำไมทำไมคุณทำไมเดี๋ยวตีตี dungeon ในพวกนี้ก่อนครับ ตีเก็บเงินก่อนเผื่อไปซื้อของซื้อของได้ครับผมเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยว slime level สองนี่ก็ผมก็ตายห่าไปแล้วครับผมโอเคผมแม่งก็โหดมากเลยจริงๆลงลาวาได้เปล่าวะชีวิตกูไม่มีอะไรเกรียนไปก่อนนี้แล้วฮะผมเฮ้ยเดี๋ยวเลือดยังเต็มอยู่ครับผมเลือดยังเต็มอยู่นะฮะอ่าเอาเลยผมก็เซิร์ฟเวอร์นี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนี่ครับผมผมจะมาสรุปเลยด้วยกันที่ผมก็สำหรับคนที่แบบว่ายังไงวะชอบเล่นเซิร์ฟเวอร์แนวเซิร์ฟเวอร์แบบนี้ผมนะครับคุณต้องขยันด้วยครับผมคุณต้องขยันฮะหรือไม่คุณไม่ขยันเล่นคุณต้องคุณก็ต้องขยันเติมนะเพราะว่า <laughs> การที่เล่นอยู่ในเซิร์ฟเวอร์นี้ได้นี่คุณต้องเทพด้วยผมนะครับถ้าเกิด คุณแบบว่าไม่ได้เน้นแบบว่าสร้างบ้านอย่างเดียวนะอย่างผมเนี่ยผมไม่ชอบเน้นสร้างบ้านใช่ไหมล่ะผม ผมชอบแบบว่าเน้นเน้นตีซอมบงซอมบี้อะไรเงี้ยลงดันจง dungeon นะผมเนี่ยเซิร์ฟเวอร์นี้ก็เป็นแนวกึ่งๆ เอ็ม เอ็ม โอ เลยนะครับผมโอเคผมก็สำหรับเซิร์ฟเวอร์นี้ผมไม่มีอะไรแล้วผมไปเจอคลิปหน้าแล้วกันสำหรับคลิปนี้สวีดัสสวัสดีเจ้าโจ้ผมขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับเดี๋ยวลงมาถีบหน้าแอดมิน <laughs> บายจ้า